งานปักเพชร เปิดดีเทลชุดของแอนโทเนียที่เดินในรอบ prelim มิสยูนิเวิร์สหลังมีคนบอกว่าชุดที่ใส่คล้ายกับชุดเก่า แต่จริงๆ ไม่ใช่แม้จะมาจากห้องเสื้อเดียวกัน สร้างความประทับใจแบบสุดๆ ไปเลยสำหรับแอนโทเนีย โพซิ้ว ตัวแทนประเทศไทย บนเวทีมิสยูนิเวิร์สที่เป็นความหวังของการคว้ามกุฎที่ 3 กลับคืนสู่ประเทศไทย ซึ่งล่าสุด 16 พฤศจิกายน 2566 Facebook Miss Universe Thailand ก็ได้ออกมาเผยถึงแรงบันดาลใจและที่มาที่ไปของชุดราตรีที่แอนโทเนียใส่ ในแบบงานปักที่ทำเอาตาค้าง ทั้งนี้ชุดที่แอนโทเนียใส่นั้นชื่อว่าชุด Light of the Universe ซึ่งเป็นชุดราตรีสีสุปักลวดลายสีเงิน rose gold จากแบรนด์ดัง Valentia Atelier Volunteer Atelier โดยที่ดีเทลของชุดได้รับแรงบันดาลใจมาจากแสดงของดวงดาวที่เปล่งประกายบนฟากฟ้ายามค่ำคืนคล้ายอัญมณี ในส่วนของเทคนิคงานปักนั้น มีการใช้จิวเวลรี่มาผสานเข้ากับเทคนิคงานปักอย่างเพชร cubic zirconia อัญมณีสังเคราะห์ที่คล้ายกับเพชรปักคู่กับพลอย morganite gemstone พลอยสีชมพูพีชโดยในส่วนของตัวเรือน ที่ใช้ฝังพลอยจะเป็นงานหล่อขึ้นรูปใหม่ ชุบตัวเรือน ด้วยทองคำขาวปักร่วมกับคริสตัลเลื่อมลูกปัดและปล้องอ้วนไล่เฉดสีจนเกิด dynamic และปักไล่สีที่ชายกระโปรง เพื่อให้เกิด movement ตอนเคลื่อนไหว และในส่วนเครื่องประดับนั้นคือเครื่องประดับแบบ fine jewelry จากคุณสุกัส ศักนรินทร์สไตลิสต์ชื่อดัง และต่างก็ถูกออกแบบมาจากไอเดียเดียวกับชุด เพื่อความสมบูรณ์แบบของลุคที่จะนำเสนอทรงต่างหูเป็นทรงหยดน้ำตัวเรือน เป็นสี two-tone white gold และ rose gold ผสมกับอัญมณีสีขาว และชมพูพีช white cubic zirconia และพลอยแท้ morganite น้ำหนักรวมกว่า 8 99 กะรัตเจียระไนจนได้เครื่องประดับที่สวยที่สุดที่เหมาะกับงานนี้ ก่อนหน้านี้ในรอบการประกวด Miss Universe Thailand แอนโทเนียก็ได้ใช้บริการ จากห้องเสื้อ Volunteer Atelier เช่นกัน โดยมาในคอนเซปต์ Light of Possibility เก่าที่เป็นงานปักเลื่ออมาซีทรูเน้นสัดส่วนเหมือนกันจนบางคนมองว่าชุดในรอบ prelim กับชุดตอนประกวด Miss Universe Thailand ค่อนข้างเหมือนกัน แต่จริงๆ ไม่ใช่